สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะทำกินนะคะ พร้อมสำหรับประกอบอาชีพได้เลยนะคะ เข้าไร่เข้าสวนการบรรทุก ค้าขายขนของไปได้ทุกงานค่ะทุกท่านราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Toyota Mighty X นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ พวงมาลัย Power มาพร้อมคอกสแตนเลสด้วยค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็น Power นะคะ รุ่นนี้ ขับขี่ใช้งานกันได้สบายค่ะ เกียร์เฟืองท้ายไม่หอนไม่หลุดนะคะ ช่วงล่างดีเพราะว่าทำมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คัสซีสวย แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดเล่มครบพร้อมโอนค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจได้รถอยู่ที่ บ้านแพ้วนะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถติดต่อโทรคุยโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะ พอทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ